สิ้นสุดการรอคอยนี่สุดก็มาแล้วจ้า แต่ยังก่อนไม่ใช่สติกเกอร์ หรือเสื้อฮูปเสื้อกั๊กหรือว่าจะเป็น sub รายเดือน แต่นี่คือกระเป๋าผ้าหรือถุงผ้าวะ สุด Limited Edition Official iamsometimes ที่น่ารักอย่างมาก คุณสามารถใช้มันใส่ของต่างๆ ที่คุณต้องการ และยังกันแดดกันลมกันน้ำ อันนี้อยากไปลอง และมีทั้งสายสั้นสายยาวที่ถอดได้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ หมดแล้วหมดเลยไม่ทำเพิ่มนะครับ สั่งได้แล้วตอนนี้ที่ Fanpage iamsometimes 950 บาท จะหมดแล้วนะ
ไปครับ ลุยเจอกัน
ไปครับ
เจอกัน
พี่โปเต้
กล้าแทนนี่เราจะอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยพี่อยู่ด้วย
แทนพี่ขอโทษนะเมื่อกี้พี่จริงๆพี่ไม่ตั้งใจ
พี่ขออยู่ด้วย
พี่
เจอกัน
<laughs> อยู่กัน5 คน ผู้ชายใส่นัวปะเนี่ยทำไมกลายมาไวยังวะ ไม่นะ ไม่นะก้า รอดตัวไป <laughs> ไฟดับทีไรกูใจหายตลอดเลย <laughs> เดินกันแบบหมู่คณะ กี่คนวะเนี่ย5-6 คนโหไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย <laughs> เซนเตอร์แยกไป เซนเตอร์แยกไป แทนนี่เซนเตอร์แยกไปแล้ว ไม่นะ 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 ขอไปด้วยไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ไม่กูอยากอยู่คนเดียวเราจะอยู่ที่นี่กัน เราจะอยู่ที่นี่ เราจะอยู่ที่นี่ เราจะอยู่ที่นี่กัน มึงอย่า เราจะอยู่ที่นี่ กล้า พี่เอกชัวร์ ถ้ากล้าฆ่ากล้าฆ่าพี่ไปแล้วแต่กล้าไม่ฆ่าพี่เพราะว่าพี่ไม่ฆ่ากล้าแต่ไม่กล้าฆ่าแล้วก็ไม่กล้ามากล้าพี่ <laughs> มึงจะไปไหนเนี่ย จะไปไหนก่อน โอเค กล้าแทนนี่เราจะอยู่ด้วยกัน กล้าเราจะอยู่ที่นี่กัน กล้าเราจะอยู่ที่นี่ พี่เอกชัวร์ กล้า สิ่งที่พี่เชื่อใจมาตั้งแต่ต้นพี่จะไม่กดจุ่มวันนี้พี่จะเป็นคนดี วันนี้พี่จะเป็นคนดี ผมพี่คิดเลย
สวัสดีครับ
ว่า
อะไรพี่
เกิดอะไรขึ้น
ว่าไงเต้
พี่เล่าให้ฟังก่อน
พี่เต้
ผม
พี่ช็อกไปแล้ว
ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปักปั๊มว่าพี่เป็นคนร้าย
พี่พูดมาก่อนพี่เต้พี่อย่าเพิ่งเงียบหายไป
เต้ฮัลโหล
พี่กำลังคิดอยู่ว่าผมควรทำไงกับคนที่อยู่กับผมดูแลผมตลอดเวลาสุดท้ายผมโดนมายากล
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่จะ
ใช่หรอมายากลยังไงพี่
สีอะไรสีอะไรสีอะไร บอกสีแค่นั้น
ใครอ่ะ
คนที่อยู่กับ
สีแดงหรือเปล่าสีแดงหรือเปล่า
ผมควรพูดหรือเปล่า
แค่กล้าเปล่าเพราะกล้าก็
ผมอยากฟังนะ
แทนนี่พี่ควรพูดหรือเปล่า
แทนนี่เหรอ
ไม่ใช่ผมบอกเลยไม่มีทางใช่ไอแทมอยู่กับผมตลอดเวลาทุกครั้งที่มีศพมันอยู่กับผม
เต้พี่กำลังจะพูดอะไร
เอาผมออกจากยานที่ใครก็ได้
อ่ะ
พี่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยว
เอาผมออกจากยานเอาผมออกจากยานนี้ไปผมไม่อยากอยู่ทุกคนบทผมอยู่ที่
อยากไปแล้วเหรอ
ใช่ผมไม่อยากอยู่ที่ยานลำนี้แล้วไม่นะ
ทำไมพี่ใครทำอะไรพี่อ่ะ
มันยากเกินที่จะพูดมันยากเกินไปพี่ผมไม่สามารถทำได้
แค่พูดออกมา
พี่ปวดผมมาเลยขอร้องล่ะ
พูดออกมาเลย
ผมไม่สามารถทำได้
พูดมาเดี๋ยว
ใครก็ได้โหวตผมทีที่ผมออกจากยาน
เต้เป็นบ้าไปแล้ว
ก่อนหน้านี้พี่จะพูดอะไรอ่ะพี่
แต่นี่พี่ไม่สามารถทำได้มันตุ้ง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 
จะกัน
ตุ้งตุ้ง
ตุ้ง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 กล้าอย่าทำกล้า
ฮะ
What the
ว่าไงก้า
โอ้ my god
Holy shit
ว่องไวมาก
ขอทำใจก่อนพูดได้ไหม
เกิดอะไรขึ้นอีกไอ้ก้า
ก่อนพูดได้ไหม
ว่าไงว่าไงว่ามาใจเย็นใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าลึก คุณกำลังตกในสถานการณ์ช็อกที่เห็น
คนตายสอง
คนตายนะครับ
คือเมื่อกี้ผมไปสแกนแล้วก็คิดว่าพี่เบิร์ดอ่ะจะมาพูดผมได้ผมสแกนแล้วนะแล้วทีเนี้ยอยู่ดีก็มีแบบเลือดสาดเข้ามาเต็มหลังผมเลย
ใครอยู่
ขณะนั้นไฟดับอยู่ใช่ไหมครับ
คนนั้นก็เป็นพี่เบิร์ดแล้วผมรู้สึกว่าแบบผมยังทำใจไม่ได้เลย
ใครครับใครฆ่า
แล้วเจมโหวตใครไอ้เจมมึงนัว
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ผมมีคำถามว่าแล้วทำไมถึงไม่กด report ศพตรงนั้นทำไมถึงวิ่งมาทุบโต๊ะ
ซับอยู่
ผมทำใจไม่ได้พี่
และใครอยู่ตรงนั้นบ้างก้า
มันคือการอำพรางจุดคนตายหรือเปล่าก็
คือผมร้องไห้วิ่งออกมาจากห้องผมมองไม่เห็น
ร้องไห้ออกมาเลยเหรอ
ใครอยู่กับก้าล่าสุดครับหนูน้อย ใครอยู่กับหนูล่าสุด
ผมจำไม่ได้เลยผมจำ คนนั้นไม่ได้เขาเป็นคนที่แบบ
สี
ว่าเขาเป็นคนใจดีอ่ะ
สี
คนที่อยู่ฝั่งซ้ายคือแทนนี่
แต่เป็นคนใจดีถูกไหม
สีใจดีน่าจะเป็นสีขาวกับสีเหลืองหรือเปล่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆพ่อหนุ่มน้อย
พี่ว่าสีชมพูอ่ะสีความใจดี
พี่เอกสีชมพูอยู่ขวาล่างไม่เกี่ยวเลย
สีความใจดีใช่ไหม
สีท้องฟ้าพี่
ไฟดับ ดับไฟอีกแล้วแถวนี้มันต้องเป็นฝีมือของนายกับการดับไฟและฆ่าคนนั่นมันคือ signature ของแทรนี่อย่างไรกันนะริฮารา นี่ไม่ใช่แทนี่แต่เป็นเอฟรีแพทหลังแพทคือพี่เองใช่ เยี่ยมไฟเยี่ยมพี่เอกจ้า โอเค ตุ๊ก เอ๊ะ ทำไมต้องพี่เห็น ว่าพี่มาด้วยน้องพีมีพิสุทธิ์มาก เรีย เฮ้ไปสิกูนึกว่าผีหรอก ผมไม่ได้เป็นอีกแล้วไม่นะ ผมตายแน่ๆเลยจากน้องกายตรงแก้มที่พยายามจะล่อซื้อผมมาตรงนี้ผมจะเดินลงล่างไปกับเอฟคุงเพราะว่าเอฟคุงเนี่ย ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาทำผมแล้วมึงเดินมาตรงนี้ทำไมวะบอกว่าจะมุดท่อมาโชว์กู กี่รอบแล้วที่มึงฆ่ากู เอฟ กี่รอบที่มึงฆ่ากูมึงไม่สงสารกูบ้างเหรอ มึงไม่สงสาร airtime มันนี้กูบ้างเหรอกูเพิ่งจะบอกว่าซื้อใจไปว่ามึงคงไม่ฆ่ากูหรอกเพราะว่ามึงฆ่ากูหลายรอบแล้วต้นเกมเนี่ยและนี่ก็สิ่งที่เอฟทำมันอดใจไม่ไหวหรืออย่างไรไอ้คนเจ้าชู้ หมั่นเคี้ยวใช่ไหม คนหมั่นเคี้ยวก็ต้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องโดนไปก่อนอย่างไว น้องแรดี้ ไอ้พวกไม่ทำ quest ตาเอ <laughs> เฮ้ ฟิกไรฟิกไร นี่ก็ทันเดอร์ นี่ก็ทำเดอร์
เจอศพกล้าหน้าห้องหน้าทางเข้าห้องไฟครับไฟดับ
เดี๋ยว
ผมมี
ผมมีคำถามผมอันนี้ผมมีข้อมูล ก่อนไฟดับใครอยู่ด้วยกันบ้างแบ่งกรุ๊ปมาเลย
ผมอยู่กับก้าเจมเบิร์ดครับ กูท่องมานี่กูท่องมา
แล้วคือ
กูท่องมาเลยกูท่องมาเลย
พี่เจมอยู่ด้วยอ่ะ
แต่ว่าแยกกันไปก่อน
ไอตอนแยกไปพี่ไปเจอแทนนี่อยู่ห้อง
ตั้งแต่เริ่มเกมมาผมเดินลงมาผม เดินลงมาน้องพี ไม่เห็นว่ะเห็น เจอเอฟข้างล่างปะน้องพีเห็น
อยู่เต้ข้างล่าง
เหมือนเจอเอฟ
คือตอนแรกอะผมอยู่กับพี่เจมส์แล้วก็เห็นพี่เอฟ
แล้วตอนนี้ผมอยู่ซ้ายล่างครับผม
เดินเข้ามา
ศพอยู่ไหนนะพี่กาย
หน้าห้องไฟเปิดประตูออกมามันล็อกนะเปิดประตูออกมาเจอปุ่มให้ report แต่พี่ไม่เห็นว่าศพอยู่ตำแหน่งไหนแต่ก็อยู่หน้าบริเวณนี้แหละเพราะว่ามัน report ได้ไม่ไกลเกินวงที่เราเห็นเราเอาจริงๆ
คือกล้าผมจะบอกว่ากล้าตายก่อนไฟดับนิดเดียว
เฮ้ย
ของพี่อ่ะตอนแรกอ่ะ พี่เต้อยู่ข้างล่างจริงน้องพี
ถูกต้องครับน้องไซ
น้องพี แล้วก็ มีช็อตหนึ่งมีแพทเดินมาจากฝั่งขวาห้องปั๊มน้ำมัน
กล้าพี่ขอโทษ
เดินมา
พี่ลืม
เข้าห้องแอดมินจากฝั่งขวาแล้วตอนที่จะถามแพทพอดีว่าทำไมแพทถึงชะงักตอนที่เห็นว่ากล้องกับพี่อยู่
แพทกด tab ดู map แล้วแพทก็ชน
ไม่เป็นไร ได้
หมดแต่ก้มหน้าดู map อยู่
อ๋อก็เลยกด sabotage ก็เลยชน map ไปทีนึงใช่ไหม
ก้มตาไม่พูดไม่จา
ผมไม่มีพยานที่อยู่นะแต่ว่าผมก็พูดได้ว่าผมดูกล้องอยู่เพราะทุกคนก็น่าจะเห็นว่ากล้องกับพี่อยู่
เอ๊ะ ตรงนั้นกล้องเห็นไหม
เดินมากับก้าแล้วมีใครนะพี่เจมส์พี่เบิร์ด
เห็นปะ
คือต้นเกมพี่เห็นเลยว่าก้าพี่เจมส์กับเบิร์ดทีเดียว
พี่เจมส์กับ
ก้าพี่เบิร์ดกับเจมส์ทำ quest มันขึ้นหมดเลย3คนพี่ก็เลยเกาะกลุ่มกันตอนแรกแต่ก็แยกกันไปในภายหลัง แต่พี่ก็ไปเจอแทนนี่อยู่ขวามือ
ปูเจอกันหมด
แต่พี่เอกไอตอนที่ยืนยันให้คนอื่นอ่ะพี่เอกได้ทำ quest กับคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ได้ทำเพราะพี่ไม่มีไงแทนนี่สงสัยพี่ใช่ไหม
แต่พี่
งั้น skip และตาม
อย่าโดนแทนนี่อย่าโดน
พี่เอกคนเดียว skip แล้วตามพี่เอกถ้าหลอดเขียวขึ้น
ครับผม
พี่เอก skip แล้วทุกคนตามพี่เอกถ้าหลอดเขียวขึ้นพี่เอกได้
พี่เอกยิ้มแล้วพี่เอกโหวตแทนนี่ทำไมเนี่ย
เอาก็มันสงสัยกูเลยโหวต
สูตรนี้ตลอดเลยว่ะคนนี้ให้ตายเหอะ
ต้องหาวิธีใส่นัว ใครมันนัวบ้างวะ ใครมันนัวบ้างวะ ใครมันนัววะ ใครมันนัววะ
พี่เอกเราเป็นพยานให้กันและกันนะครับ
ถูกต้อง
ที่มันนัวตรงนั้นไว้
พี่อยู่ขวามือผมเห็นผมยืนดูอยู่ว่าใครเข้าออกเข้าออกอยากรู้ปะล่ะ
ที่สวิตช์ไฟแต่ชาตินี้ก็ไม่ได้
มันนัวไม่พักเลย
กูไม่ได้เข้าไปอยู่ในวง
ผมก็ไม่อยู่เพราะผมรู้ว่ามีแน่
กูเป็นคน
ไม่ใช่
พี่กายยืน
ผมไม่ได้อยู่ในวง
กายยืนอยู่ขวามั้งหรือซ้ายไม่รู้พี่เอกก็อยู่ขวา
อยู่ขวา
ผมอยู่กับพี่เอกผมยืน
ก็เดินมาด้วย
ขาทับกันเลย
ผมยืนดักอยู่ดูว่าใครเดินเข้าเดินออก
แล้วคนตายคือแทนนี่
มันมีวิธีการดักดูว่า
ซาโบทาร์ ฆ่าซะเลย
อัดเข้าไปตึ้งจึ้งจึ้ง
พี่เอฟ
ว่าไงจ๊ะ
พี่เอฟจะฆ่าหนู
ใช่หรอคือรับ
แค่พี่จะเดินแค่เดินลงมาด้วยกันจะเปิดประตูคือพี่จะฆ่า
แต่ตรงนั้นมีน้องพี
แต่ว่าพูดได้แล้วว่าน้องพีเป็นคน
เดินออกมา
มากครับผมพยายามพูดมาตั้งนานขอบคุณมากๆครับผม
แล้วพี่เบานี่
พี่เพิ่งเชื่อตอนนี้แหละโทษที
ไม่มีหลักฐานแพทไม่มีหลักฐาน
ตรงนั้นตรงหน้าไฟมันมีแค่
จะบอกว่าก่อน
แล้วแพททำไมแพทไม่เห็นศพอ่ะ
นึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะนึกถึง
เท่านั้น
กดตุ่ม
พี่นึกถึงอะไรรู้ป่ะพี่นึกถึงกล้าตอนที่บอกว่าวิ่งรอบแล้วก็บอกว่าพี่แพทวิ่งตามผมอะไรอย่างเงี้ยกล้าอะไร
อ๋อไม่คืองี้ทีเนี้ยพี่เอกเราพูดคำพูดน้องพีได้แล้ว
อ่ะฮะ
ทีเนี้ยคนที่น่าสงสัยโอเคแพทสงสัยพี่เอฟแต่ว่าทีนี้ตอนที่ซ่อมไฟอ่ะพี่เต้กับพี่เจมก็อยู่ถูกไหมเพราะว่าตอนนั้นแพทไม่ได้อยู่ด้วย
ใช่ ตรงกลางมีใครบ้างอ่ะ
ถูกป่ะ
ใช่
พี่เบิร์ดซ่อมไฟด้วยป่ะรอบนั้น
ผมก็เป็นคนไป
ไอ้ตรงกล่องมีใครบ้างคือพี่ไม่รู้เลย
ซ่อมไฟเสร็จอ่ะ
แต่อันนี้คือเตือนความจำว่าพี่ยังพูฟให้เจมส์กับพี่เบิร์ดอยู่นะ
โอเคใช่
อันนี้เตือนความจำไม่ใช่
เพราะว่าตอนนั้นน้องพีบอกว่าพี่เอฟยืนอยู่หน้าประตูแล้วพี่เอฟก็ผูกตัวเองว่ายืนอยู่หน้าประตูเนาะถ้างั้นรอบนี้ผมว่าเราควรโหวตพี่เต้ก่อน
เดี๋ยวก็เด็กทำไม
โหวตพี่เอฟ
อันนี้กูกำลังจะโดนใส่นัวสินะ
ไม่ผมยังไม่นี่แต่ผมหมายถึงว่า
พี่เดินตามแพทไป
ทุกคนยังไม่ได้ตาม
เอฟเต้หรือเปล่าเอฟเต้
พี่ผมอยู่ห้องกล้องใครที่เป็นส่องกล้องผมคือผม
น้องพี่ตายก่อนมีการประชุมประมาณแค่ไม่ถึง10 วิอ่ะ
แต่เอฟปกป้องเต้ถูกไหม
ก็ผมทำ quest อยู่กับเต้
ผม skip แล้วกันนะ
เอาพี่เอกก่อนเลย เจมาเอมาเนี่ยรอเลย
お前はもう死んでいる。何？
เช็คเช็ค one two one two
ขอร้องละ
มีใครตายเพิ่ม
พี่เอกตาย
ตายเพิ่ม
ขอร้องละ
ซึ่งผมอยู่ตรงห้องนี้มาตลอด
พี่เบิร์ดก็ตายเนี่ย
พี่จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนไฟดับอ่ะแล้วพี่กำลังเดิน ไปสวิตช์ไฟกับพี่เอกเลยนะ
แล้วพี่เห็นใครบ้าง
พี่เห็นแทบหมดเลยเมื่อกี้คือเห็นเดินผ่านกันในตรงในห้องไฟอ่ะเยอะอยู่ประมาณ 2-3 คนอ่ะ
โหวตใครกันครับ
พี่เอฟ
คือพี่อ่ะโหวตแพท 100% เพราะว่า แพทจะพยายามใส่ความพี่คือพี่รู้ตัวอยู่แล้วว่าพี่ไม่ได้เป็น
อันนี้คือยืนยันง่ายๆเลย
ผมว่าพี่เอฟเหมือนกัน
ผมโหวตพี่เอฟเพราะว่าน้ำเสียงพี่เอฟแปลกๆแล้วเมื่อกี้
พี่เกาจมูก
พี่เอก
พี่กำลังบีบจมูกตรงแยะอย่างเงี้ยพี่ก็เลยคันจมูกไงคือพี่แพ้ขนแมวไง
พี่เปลี่ยนเสียงอ่ะ
แพ้ขนแมว
เดี๋ยวเราจะแวะแพ้กันขนแมวนี่กูก็เลี้ยงแมวไอ้เจ๊ก็เลี้ยงแมวเรีย
ไม่แพ้แม้ขนมันจะร่วงกูก็ไม่แพ้
เจอกัน เจอกันกายมันสงสัยพี่ ต้องจัดการฆ่ากายเดี๋ยวนี้ บังซะเลย
หนูขอโทษว่ะพี่
พี่ไม่คิดเลยนะว่าแพทจะ
ก็ตอนนี้ก็
เลือดเย็นขนาดนี้
เข้าสู่ช่วง final round
พี่เห็นแพทเดินบังศพกายแต่แพทเป็นคนผอมไงมันก็เลยบังไม่มิด
หนู
แพทมีอะไรสารภาพหรือเปล่า
พี่
แพทการที่แพทจะเดินไปฆ่าโต้งๆแล้วมา report นี่มันไม่ใช่เลยนะแพตตี้
ขอโทษ
พระรา เหลือเจมงง
โอเค
เจมงงเลยวะ อ่ะเจมึงเอาง่ายๆมึงอยากเอาคนไหนออกจากยานมึงเลือกเลย
กล้ากูถามก่อนไปนอนหรือยัง
นอนดิพี่
คนส่งไอ้ก้านอนอย่างเร็ว
ง่วงจะจัด มาทำ
เกมแถมทำไมใจร้ายกับกล้าขนาดนี้ใครเป็นคนกล้า
เอฟผมบอกเลยเอฟ
พี่ทำไมทำแบบนี้
พี่มาเต้กันเลย
ไอ้เต้
จังหวะมันนัวพอดีผู้ชายใส่นัว ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณมากฮะ